เชิญค่ะ
นึกว่าแขกที่ไหนมา แขกไม่ได้รับเชิญนี่เอง
อูมาเอาแล็ปท็อปของลาเมศนะคะ เมื่อคืนเมฆลืมเอาไป
เมธให้เธอมาเอาเหรอ
ค่ะ
อุ๊เมธลืมเอาแล็ปท็อปกลับบ้านทำงานไม่ได้เลยทำไงดีอะลูก
แล้วทำไมเมธไม่มาเอาเอง
ก็ไม่แปลกนี่คะ คนเรา เมื่ออยู่ที่ไหนแล้วไม่สบายใจ ก็ไม่อยากอยู่ ไม่อยากมา
เธอนี่มันเหมือนกับแม่ของเธอไม่มีผิดเลยนะ จ้องจะงาบสามีของน้องสาวตัวเอง
ดูอมรจะรู้เรื่องครอบครัวของอุดีจังเลยนะคะ รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องของตัวเอง
นิม
คะ
ขึ้นไปเอาแล็ปท็อปมาไป
ค่ะ เออ ป้าจะขึ้นไปเอาแล็ปท็อปนะคะ
พี่เมธมาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะคุณอุไรวศรีมาค่ะ
เอาก่อน มาหาอลิสเหรอจ๊ะ
ครับ แล้วก็มาเอาแล็ปท็อปของพี่เมธด้วยครับ
ไหนเธอบอกว่าเมธให้เธอมาเอาไง
พี่เมธให้พี่อูมาเอาแล็ปท็อปเหรอคะ ได้ งั้นอลิสฝากคืนพี่เมธด้วยนะคะ
อลิส
อลิสทำไมทำแบบนี้ งานของพี่เมธอยู่ในนั้นนะ
แล้วไงอ่ะอลิสไม่แคร์
แคร์บ้างก็ได้นะ
หยุดพูดเลยค่ะ
แล็ปท็อปพัง อีกไม่นาน ชีวิตคู่ก็พัง